ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง การซ่อมแซมและการบำรุงรักษานะครับสำหรับปั๊มพ่นยา3สูบนะครับที่เป็นปั๊มหัวกลมแบบนี้นะครับซึ่งเป็นปั๊มชนเครื่องไม่มีสายพานนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอาการเร่งเครื่องสุดแล้วเร่งแรงดันสุดแล้วแต่แรงดันไม่ขึ้นหรือว่าขึ้นน้อยนะครับวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นเลยนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับก็จะต้อง ให้เราเนี่ยมาทำการตรวจเช็คตัวปรับตั้งแรงดันก่อนนะครับโอเค วิธีการนะครับเดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับว่าอาการเป็นยังไงโอเคนะครับเรามาดูอาการกันนะครับว่าอาการเป็นยังไง นี่นะครับอาการก็คือเราทำการเร่งเครื่องสุดแล้วเราเร่งแรงดันสุดแล้วแต่แรงดันนะครับยังอยู่ที่20กว่าอยู่ที่30นะครับมีวิธีการตรวจเช็คง่ายๆเลยนะครับก็คือให้เราทำแบบนี้นะครับเอามาดูเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ทำขั้นตอนการตรวจเช็คให้ดูนะผมต้องดับเครื่องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะ โอเคทีนี้นะครับเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ต้องมีคือ ไขควงแฉกเตรียมไว้ โอเค นี่นะครับจะเห็นได้ว่าพอเราคลายน็อตตัวไอ้ปรับตั้งเสร็จแล้วเนี่ย คลายน็อต หัว แฉก ที่เป็นตัวล็อกตัวปรับตั้งเนี่ยแล้วเราบิดเพิ่มขึ้นไปเนี่ยแรงดันของเราเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้อันนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่วาล์วเสีย นะครับมันอยู่ที่ ไอ้สปริงตัวปรับตั้งแรงดันมันล้าเขาตั้งค่ามาไว้แค่นี้แล้วทีนี้เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยพอสปริงล้า ความ ดันหรือว่าแรงดันของสปริงเนี่ยมันน้อยลงพอเรามาคลายน็อตปรับตั้งออกแล้วเราหมุนเพิ่มเข้าไปเนี่ยทำให้แรงดันสามารถขึ้นมาได้อันนี้นะครับทีนี้เราก็จะทำการแก้ปัญหานะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่องของท่านเองท่านใช้เอง ผมแนะนำว่าให้คลายน็อตแล้วก็หมุนไปก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้าท่าน ไม่ได้ใช้เองหรือว่ามีคนงานใช้นู่นนี่นั่นนะครับให้ทำการเปลี่ยนชุดปรับตั้งแรงดัน ได้หรือถ้าไม่อยากเปลี่ยนนะครับก็ให้แกะออกมาแล้วก็หาแหวนรอง ที่ตัวปรับตั้งแรงดันนะครับ ที่ตัวสปริงเนี่ยรองให้สปริงเนี่ย เพิ่มความยาวขึ้น อีกสักหนึ่งแผ่นแหวนรอง ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าตัวปรับตั้งแรงดันนี้มันอยู่ที่เราบิดนะครับถ้าเราบิดเข้าไปมันเป็นเกลียวนะครับบิดเข้าไปนิดเดียวเนี่ยความดันมันก็จะเพิ่มขึ้นได้แล้วนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าวิธีการทำผมไม่ได้ทำให้ดูนะผมแค่บอกวิธีการแก้ปัญหานะครับถ้าสมมุติว่าท่านใช้เองท่านแค่คลายน็อตไว้แบบนี้นะ แล้วท่านก็บิดเพิ่มไปเลย บิดเพิ่มไปเท่าที่แรงดันท่านต้องการได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับผม ส่วนผมนะครับผมก็ทำการแก้ไขได้ ถ้าสมมุติว่าพี่ๆท่านใดนะครับ ไม่ได้มีอาการแบบนี้นะครับก็คือพอ มา คลายน็อตตัวล็อกปรับตั้งแรงดันเสร็จแล้วคลายน็อตออกแล้วหมุนเพิ่ม ให้เกินไปจากที่ตัวล็อกตั้งไว้เนี่ยเรียบร้อยแล้วแต่ ยังไม่สามารถเพิ่มแรงดันได้อันนี้นะครับให้สันนิษฐานว่าเป็นที่วาล์วตัววาล์วอาจจะรั่วอาจจะเสียหายอาจจะมีขยะไปติดอยู่นะครับก็ให้รื้อชุดหน้านะครับก็คือชุดนี้ออกมานะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับเพราะว่าหัวบัวของเราเนี่ยยังดีอยู่นะครับ มันก็จะทำให้เศษขยะที่ใหญ่แล้วก็เป็นเส้นยาวที่สามารถมาติดขัดอยู่ตรงวาล์วเนี่ยก็ไม่ สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ หลายคนถามมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าของผมเองก็เจออาการนี้นะครับแล้วผมก็ทำการแก้ปัญหาไปแล้วนะครับแต่จะมาแชร์วิธีการให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใช้เป็นเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับดีกว่าที่เราต้องมาปรับตึงสายพานดีกว่าที่เราจะต้องมาเสี่ยง กับการที่โดนสายพานสีอะไรแบบนี้นะครับ ตัวแบบนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนซีลให้เป็นนะครับ แล้วเวลาเปลี่ยนซีลเสร็จอย่าลืมทาจาระบีให้ด้วยนะ เพราะว่าผม ทดสอบมาแล้วนะครับ การใช้จาระบีทาเนี่ยจะอยู่ได้นานแล้วก็ทนกว่านะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับการที่จะเอาไปตรวจซ่อมเครื่องของตัวเองนะครับ แล้วก็การแก้ปัญหาในการที่แรงดันเร่งไม่ขึ้นนะครับ เร่งเครื่องสุดแล้วบิดสุดแล้ว แต่แรงดันขึ้นไม่ขึ้นขึ้นน้อยนะครับ ก็จะ สามารถแก้ปัญหาได้นะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เสียงก็แหบเหลือเกินอ่ะเอาไป